เอามาสู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะบัญชียาม้าบัญชีม้าอ่ะบัญชีม้าค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ฮะ
บัญชีม้าเอาอีกแล้วแหมเปิดกันรองรับกันเหลือเกินเจ้าหน้าที่ตำรวจลูบรวบผู้ต้องหาบัญชีม้า
ฮะ อ่าฮะ
หลอกลงทุน Forex ค่ะโอ้มาอีกแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับผู้ต้องหาบัญชีม้าที่ถูกนำบัญชีไปใช้หลอกผู้เสียหายลงทุนเทรด
ครับ
Forex นะคะมีผู้เสียหายจำนวนมากเลยน้องนุชคุณผู้ชมคะเราไปดูข่าวนี้กันแล้วนะคะ
ฮะ
ตำรวจสืบสวนนครบาลค่ะจับกุมนางสาวอัญญดาอายุ สามสิบ ปีนะคะผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดชลบุรีในข้อหาเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยมิได้มีเจตนาใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้องโดยประการที่รู้นะคะหรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดทางอาญาอื่นใดโดยจับกุมได้ที่หน้าบ้านแห่งหนึ่งนะคะย่านถนนสุวินทวงศ์แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพนี่เองค่ะสืบเนื่องจากผู้เสียหายได้รู้จักบัญชี TikTok นะคะในชื่อผู้ใช้ก็คือครูจอยผู้หญิงวันละล้านอ่าซึ่งได้ลงคอนเทนต์ว่าสามารถนะเทรด Forex ได้วันละหนึ่งล้านบาทโอ้ใครๆได้ฟังแล้วก็สนอกสนใจนะคะใครที่สนอกสนใจเขาบอกเลยค่ะสามารถกดลิงก์เข้ามาเรียนรู้ฟรี
ครับ
ผู้เสียหายสนใจจึงกดลิงก์เข้าไปเป็นบัญชีแอปพลิเคชันซึ่งได้ชักชวนผู้เสียหายเข้ากลุ่มไลน์เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือและชวนให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนและได้ส่งลิงก์เพื่อเข้าเว็บไซต์เพื่อเป็นการเทรดโดยโอนเงินเข้าบัญชีนางสาวอัญญดาเพื่อไปรับนะเพื่อได้รับผลกำไรจากการลงทุนนั่นเอง
ครับ
ต่อมาได้ลงทุนเพิ่มอีกและได้กำไรจากการเทรดผู้เสียหายจะถอนเงินปรากฏว่าเอ้าทำไมถอนไม่ได้แล้วอ่ะอยากจะได้เงินที่ลงทุนไป
อืม
เออมียอดเงินจริงแต่ถอนไม่ได้ซะงั้นค่ะโดยนางพิชยาเอ่อพิชธิดานะคะหนึ่งในมิจฉาชีพและแอดมินกลุ่มได้ตอบกลับผู้เสียหายอ้างว่าเป็นการเทรดกลุ่มจะต้องนะคะทำการเทรดอีกหนึ่งรอบอ่าจึงจะถอนออกมาได้โดยให้ผู้เสียหายจะต้องโอนเงินร่วมลงทุนเทรดอีกผู้เสียหายหลงเชื่อได้มีการโอนเงินเพิ่มไปอีกหลังจากนั้นเว็บได้แจ้งว่าได้ผลกำไรเนี่ยประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง บาท
ครับ
โอ้มียอดเงินจริงๆนะผู้เสียหายจึงทำการถอนแต่ถอนไม่ได้นางพิชยาเอ่อพิชยดาพิชยธิดานะคะจึงแจ้งให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินอีกแต่ผู้เสียหายเนี่ยไม่โอนจึงเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและสุดท้ายก็ถูกจับกุมได้ในที่สุดนะคะ
อืม
หลังการจับกุมผู้ต้องหาให้การว่าปลายปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ตนเป็นเด็กเสิร์ฟผับทอมดี้ย่านทาวน์อินทาวน์ต่อมาตกงานไม่มีเงินใช้มีบุคคลไม่ทราบชื่อมาชักชวนให้ตนเปิดบัญชีม้าให้โดยให้ค่าตอบแทนเป็นเงินเนี่ยจำนวนสามร้อยบาท
ครับ
ตนตอบตกลงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะคะมีหมายเรียกมาที่บ้านข้อหาฉ้อโกงออนไลน์ตนจึงรีบไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตามหมายเรียกทันทีและญาติพี่น้องรวบรวมเงินชดใช้ไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายรายแรกเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาทจากนั้นตนได้เดินทางไปที่ธนาคารเพื่อไปขอรายการเดินบัญชีม้าที่ตนเปิดมาดูรายการเดินบัญชีตนถึงกับตกอกตกใจเพราะมีเงินหมุนเวียนหลายล้านบาทโอ้โหแม่เจ้าทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ
ครับ
ตนจึงได้ขอปิดบัญชีและถอนเงินในบัญชีออกมาเพื่อนะคะชดใช้ให้กับผู้เสียหายรายอื่นที่ยังไม่ได้ชดใช้แต่ธนาคารปฏิเสธการปิดบัญชีเนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายพื้นที่อายัดบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วจึงไม่สามารถนำเงินดังกล่าวออกมาได้ต่อมาได้รับหมายเรียกจากสภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีอีกก็มาถึงบ้านแต่ตนไม่สามารถเดินทางไปตามหมายเรียกได้จนกระทั่งวันที่ตนคิดนะคะก็มาถึงอ้าวเออตำรวจนอกเครื่องแบบถือหมายจับมาหน้าบ้านตนรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาและเสียใจไม่น่าเห็นแก่เงินสามร้อยบาททำให้ญาติพี่น้องต้องมาตกระกำลำบากเพราะตน
ครับ อืม
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านะคะเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยถูกจับกุมบริเวณซอยลาดพร้าวหนึ่งสามสี่ถนนซอยลาดพร้าวหนึ่งสามสี่ซอยเทพเทพนะคะเทพทวีแขวงคลองจันทน์เขตบางกะปินี่เองนะคะข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษในประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองหรือประเภทห้าหรือเสพวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่งหรือประเภทสองส่งดำเนินคดีที่สน.ลาดพร้าวจากนั้นได้นำตัวส่งสภ.แสนสุขดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อืม นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะพี่จุ๋มนะไม่ใช่ศิลปินนักร้องนะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
นี่สืบนครบาลแต่งตัวเหมือนสิงโตนำโชคเลย
อ๋อที่สืบเขาจะแต่งแบบนี้เออค่ะ
แต่ไม่ใช่นะ อ่าเป็นสืบนครบาล
ค่ะ
เออ นี่นะฮะ
ส่วนใหญ่สายสืบเขาจะแต่งตัวแบบนี้
แต่งตัวแบบนี้นะ
อ่า
เออ
นะคะ
ครับ
จะไม่ให้ใครรู้เลยว่าเป็นสายสืบอืมจะมาแบบในกลุ่มประชาชนทั่วไปเออบางทีแต่งหล่อเลยเนียบเลยนะ
ใช่ใช่ อ่า <laughs> นะ
เอออย่างน้องรุ้นนี่เหมาะสายสืบนะ
เอออ่ะ ก็ โอ้โห สืบสืบอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> สืบอะไรจ๊ะ
<laughs>